ครับเรามาฉาบปูนวันแรกนะครับ วันนี้เรา พามาชมงานฉาบของเรานะครับ วันนี้เราได้ ห้าหกแผงนะครับ นะครับ งานฉาบของเรานะครับ นี่นะครับ งานฉาบนะครับ จะพามาชม งานฉาบของเรานะครับ วันนี้เราได้ฉาบห้องนี้นะครับ มาฉาบหน้าห้องน้ำหนึ่งแผง สองแผงนะครับสามแผง สี่แผงห้าแผงเล็กนะครับ นี่นะครับ งานฉาบของเรานะครับ เราจะฉาบพร้อมเสาไปเลยนะครับ นี่นะครับ เสา เราจะเข้าฉาบ ไปพร้อมกันเลยนะครับ งานฉาบเสาแล้วก็เอาไปพร้อมกันเลยนะครับ งานฉาบนะครับ ครับงานฉาบเราก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ฉาบพร้อมหน้าเสาไปเลยนะครับ เราจะไม่เก็บทีหลังนะครับ มันจะไปเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นี่นะครับ มันจะได้เป็นเนื้อเนื้อเดียวกันนะครับ หน้าเสาของเรานะครับ เราจะฉาบพร้อมกันเลยนะครับ ครับ งานฉาบปูนวันนี้นะครับ ชักล่อง ชักล่องนะครับ ชักล่อง วงกบนะครับ มีการเข้ามุมนะครับ เข้ามุม ครับการเข้ามุมของเรานะครับ เป็นหน้าเสานะครับ เป็นมุมมุมห้องนะครับ เดี๋ยวฉาบงานฉาบของเรานะครับ เราได้ฉาบวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกห้องนะครับ เราได้การทำการรดน้ำไว้นะครับ ครับเราจะรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ นี่นะครับ แผงอิฐนี้จะเปียกเลยนะครับแผงอิฐครับ เราจะตีตะข่ายโครงไก่นะครับ ตาม ก่อไฟนะครับ ตะข่ายโครงไก่นะครับเราจะตี ตีตะข่ายโครงไก่นะครับ ตามทับหลังนะครับ เราจะตีตะข่ายโครงไก่นะครับ เราจะรดน้ำให้เปียกเลยนะครับ ก่อนจะฉาบรดน้ำไว้สักสองวันนะครับ อิฐเรานี้จะเปียกน้ำเลยนะครับ ไหลเลยนะครับ นี่นะครับ เราจะรดน้ำประมาณสองวันนะครับ บ่มน้ำไว้นะครับ ตาม แผงอิฐนะครับเนี่ยแผงอิฐนะครับ จะชุ่มแบบนี้นะครับ จะรดน้ำไปสักสองวันนะครับ นี่นะครับ ตีตะข่ายโครงไก่นะครับ ตาม หน้าเสาตามท่อไฟนะครับ ตามมุมเสามุม อิฐชนกันนะครับ มุมห้องนะครับ เราจะใช้ตะข่ายโครงไก่นะครับ ตีติดเลยนะครับ ครับ งาน ตีตะข่ายนะครับ ตามมุมนะครับ นี่ครับ ตามมุมห้องมุมอะไรเราตีหมดนะครับ ตามท่อไฟนะครับ ตามท่อไฟตามมุมตามห้องนะครับ อยากจะรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ วันนี้เราได้ฉาบ ภายในห้องแล้วก็ออกหน้า ห้องโถงสองแผงนะครับ นะครับ ห้องโถงนะครับ เราจะสม โม่นะครับ เราใช้โม่ผสมนะครับปูนเราจะผสมปูนสำเร็จนะครับ ใช้โม่ผสมนะครับ รับงานฉาบของเรานะครับ งานฉาบเรารดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ เปียกมาข้างหลังด้วยนะครับ ครับที่ตะข่ายตามมุมนะครับ รดน้ำมาชุ่มเลยนะครับ เปียกชุ่มเลยครับ ครับผนังของเรานะครับ ยังไม่ได้ลงฟองนะครับ เดี๋ยวจะลงฟองนะครับ ผนังเราฉาบวันนี้นะครับ งานฉาบของเรานะครับ ชมงานฉาบครับ เราจะรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ